จริงๆครับที่วันนี้มาอ่านก็เป็นเพลงค่อนข้างที่จะยากพอสมควรครับผมก็
แต่ อืมใช่ครับ
รู้สึกว่าแต่ไม่เป็นไรนะเราทำเต็มที่นะเอาไปโชว์ความสนุกนะให้ให้กับทุกๆคนนะผมคิดว่าไอ้ตรงนี้มันอาจจะช่วยถึงการร้องเราอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่
แล้วแบบ
energy เราเกินร้อยแน่นอนฮะนี
ใช่ครับ
่ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับผมก็เป็นเพลงที่ยังไม่เคยร้องเนอะแล้วก็
ใช
พอเราได้มาฝึกแล้วก็ได้มาอัดจริงๆแล้วรู้สึกว่ารู้สึกยากอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นยากด้วย
่ ใช่ครับก็ คิดว่าเป็นเพลงที่แบบทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็เป็นเพลงที่ร้องยากจริงๆเมื่อกี้แบบ
ครับ ใช่ครับเป็น ใช่
เพิ่งออกไปจากห้องอัดก็ รู้สึกว่ามีแบบหลายๆท่อนที่แบบเสียงต้องแบบสูงมากๆเลยครับ
ใช่ครับแต่คิดว่าจะออกมาเพราะแล้วก็ทุกคนฟังแล้วจะสนุกไปกับพวกเราแน่นอนนะครับผมเพราะว่าอุ๊ยบอกได้ไหมเนี่ยว่าจริงๆแล้วมีมากกว่าพวกเราที่ร้องเพลงนี้ได้นะครับ
อืม อืม
บอกได้บอกได้
แต่ว่ามีมีคนอื่นๆมาร่วมร้องกันด้วยนะครับทั้งอีก่หลายคนเลยนะครับผมน่าจะเป็นเพลงที่สนุกแล้วก็ฟังแล้ว
ใช
happy ตามแน่นอนครับคิดว่าจะมาถึงจะเซอร์ไพรส์ก่อนแน่ๆเซอร์ไพรส์แน่ๆครับว่าแบบเป็นเพลงนี้เนอะเพลงที่ความหมายของเพลงให้ feel อบอุ่นมากด้วยครับเป็น feel แบบน่ารักมากคิดว่าทุกๆคนน่าจะชอบครับ
ครับผมก็คิดว่าเป็นเพลงที่จะทำให้พี่ๆในงาน FEED Fan Meet ทุกคนใจฟูแน่นอนครับ
ใช่ครับ ก็เตรียมพร้อมที่เราจะไป enjoy ไปสร้างความสนุกนะให้กับกับทุกๆคนครับผมก็เรื่องโชว์บนเวทีก็เป็นอะไรที่เราจะทำให้เต็มที่แน่นอนครับจะไม่จะไม่ให้
ใช่ครับ
drop แน่นอนจะทำให้สุดความสามารถที่พวกเราทำได้ครับ
ใช่ต้องบอกว่าพอพร้อมมากดีกว่าครับผมแบบ
ครับ
พวกเราพร้อมที่จะไปแจกรอยยิ้มแล้วก็ความสุขให้กับทุกคนในงานแล้วครับ
ส่วนตัวแล้วอ่ะพวกเราอ่ะรู้รู้จักรู้จักทุกคนเลยครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเนอะตื่นเต้นมากกว่าว่าเออเราจะมีกิจกรรมไปร่วมสนุกด้วยกันบนเวทีมีอะไรอีกหลายๆอย่างเลยน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็วุ่นวายแน่นอนครับแบบป่วนๆเลยฮะ
ครับ อืม ใช่ครับ เพราะเหมือนแบบคือเหมือนพวกเราอาจจะแบบรู้จักกันแบบเคยเจอพี่ๆผ่านตาบ้างแต่ว่าเรายังไม่เคยแบบได้มาร่วมงานในอีเวนต์งานเดียวกันเลยไงครับก็
ใช่ใช่
คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบทำให้ทุกคนสนุกแน่นอนครับผม
ครับผม
อย่างคู่ของเราซ่อนความเซอร์ไพรส์อะไรไว้บ้างฮะเตรียมความเซอร์ไพรส์อะไรไว้บ้างฮะที่จะไป
อืม
อา
โชว์บนเวที
โอ้โฮความความเซอร์ไพรส์ของคู่เราเหรอก็น่าจะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมแล้วกันครับเพราะถ้าการทำกิจกรรมคู่เราเนี่ยบอกเลยว่า
อืม อืม มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดครับ
ใช่ครับไม่เคยยอมแพ้ครับผม energy เราเกินร้อยแน่นอนครับไม่ไม่
<laughs> ใช่ครับ อืม
ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ออมมือให้ใครแน่นอนครับรอเจอได้ครับผม
อืม เจอเลยครับ
ครับกังวลเหรอไม่มีไม่มีไม่มีครับผมมีไหมน้องนัท
อืม อืม อืมไม่มีเท่าไหร่ครับ <laughs> อาจจะเป็นส่วนที่เพิ่งเดินออกมา <laughs> จากห้องอัดเลย
อ๋อ
ใช่
อ๋อเพลงเพลงอุ๊ยจริงๆครับที่วันนี้มาอ่านก็เป็นเพลงค่อนข้างที่จะยากพอสมควรครับผมก็
แต่ อืมใช่ครับ
รู้สึกว่าแต่ไม่เป็นไรนะเราทำเต็มที่นะเอาไปโชว์ความสนุกนะให้ให้กับทุกๆคนนะผมคิดว่าไอ้ตรงนี้มันอาจจะช่วยช่วย
แล้วแบบ
ถึงการร้องเราอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ energy เราเกินร้อยแน่นอนฮะ
ใช่ครับ
ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะฮะจะมีงาน
ครับ
FEED SMILE Day Fan Meet นะครับผมที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับผมหรือว่าที่เอสพลานาดนั่นเองนะฮะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับผมมาให้กำลังใจพวกเรานะให้กำลังใจทุกๆคนในงานวันนี้นะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครที่ยังไม่มี plan อะไรนะครับผมหรือว่ามี plan แล้วยกเลิก plan แล้วก็มาที่นี่กับพวกเรากันนะครับ
ส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับผมยังกดได้อยู่นะครับผ่านแอปพลิเคชัน
ครับ
The Concert ได้เลยส่วนใครที่มีบัตรแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในเดี๋ยวเราเจอกันในงานแน่นอนครับ
ครับผมแล้วมากันเยอะๆนะครับมาร่วมสนุกไปด้วยกันครับเจอกันครับ
เราเจอทุกคนอยู่นะครับ
บ๊ายบาย